ตอนที่ 765 อาณาจักรสูงสุด 2 ดูเหมือนว่าการหลบเลี่ยงนั้นไม่สมจริง หลี่หยวนชิงเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าด้วยสายตาที่เฉียบคม และรัศมีอันทรงพลังแผ่ออกมาจากร่างกายของเขา ออร่าบนร่างกายของเขายังคงไม่คงที่ เขาสัมผัสได้ถึงพลังของอาณาจักรสูงสุดได้อย่างชัดเจน และแรงกดดันก็ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่อง ในช่วง 3 วันสั้นๆนี้เขาได้เสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลงจากจุดสูงสุดของอาเร่เรียวไปสู่สุพรีมเรียว หลี่หยวนชิงถือโล่ไว้ในมือและมีชั้นของเปลวไฟสีม่วงบนร่างกายของเขา ซึ่งมองเห็นได้เลือนลาง เขาต้องขอบคุณฮั่วเฟิงถ้าไม่ใช่เพราะเมล็ดไฟควันสีม่วงที่ฮูโอเฟิงมอบให้เขาเขาคงไม่มีโอกาสทันทีเมื่อเขาปรับแต่งเปลวไฟและทะลุทะลวงเข้าไปแบบนั้นจริงๆ ความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นจากการทะลวงเข้าสู่อาณาจักรสูงสุดนั้นยิ่งใหญ่มาก หลี่หยุนชิงรู้สึกถึงพลังในร่างกายของเขา และอดไม่ได้ที่จะปลดปล่อยบางส่วนออกไป เขาได้หลอมรวมเข้ากับเมล็ดไฟควันสีม่วงอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ทันใดนั้นเขาก็เหยียดมือขวาออก เปลวไฟอันแรงกล้าลุกไหม้บนฝ่ามือขวาของเขา เปลวไฟยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่องและในที่สุดก็กลายเป็นลูกไฟที่สว่างอย่างหาที่เปรียบมิได้ หลี่หยวนชิงยังคงต้มลูกไฟบนฝ่ามือของเขาและเติบโตต่อไป ปราณดาบขนาดใหญ่ที่เจาะเข้าไปในเมฆดำก่อนหน้านี้ก็ถูกดูดซับอย่างไร้ร่องรอยเช่นกัน มันถูกกลืนกินไปอย่างหมดจด เมฆดำดูเหมือนจะได้ลิ้มรสความหวาน มันไม่จำเป็นต้องหันหลังกลับด้วยซ้ำ มันหมุนต่อไปอย่างบ้าคลั่งกระแสน้ำวนเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นกระเป๋าใบใหญ่ ลูกไฟสีม่วงในมือของหลี่หยวนชิงค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างเขาถือลูกไฟสีม่วงที่กว้าง 1,000 ฟุต ปกคลุมลูกไฟที่เหลือจนมองไม่เห็น มันเกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วเมื่อมันถูกสร้างขึ้นขนาดนี้ หลี่หยุนชิงถือโล่ไว้บนหลังของเขาและลากก้นลูกไฟด้วยมือทั้งสองข้าง ทันทีหลังจากนั้นเขาก็ออกแรงอันทรงพลังด้วยมือทั้งสองข้าง ยกลูกไฟขึ้นแล้วโยนมันขึ้นไปบนท้องฟ้า ลูกไฟที่บดบังท้องฟ้าดูเหมือนจะพยายามปกปิดลมจากกระแสน้ำวนด้านบน มันมีแสงพราวที่ไม่มีใครเทียบได้ซึ่งส่องสว่างทั่วทั้งกระแสน้ำวนสีดำ กระแสน้ำวนสีดำที่เกิดจากเมฆดำดูเหมือนจะตระหนักว่าอันตรายกำลังใกล้เข้ามาและเริ่มเร่งความเร็วอย่างรวดเร็ว ราวกับว่ามันมีชีวิตหมุนเร็วขึ้นและเร็วขึ้นแรงดึงดูดภายในบ้านเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดทั้งสองก็ปะทะกันตามที่คาดไว้ การปะทะกันของพวกเขาไม่ได้ทำให้เกิดการระเบิดที่รุนแรงอย่างที่เขาจินตนาการไว้ กลับกลายเป็นว่ากลับเงียบสงบมาก เสียงนั้นเงียบมากจนราวกับว่าการระเบิดไม่เคยเกิดขึ้น เปลวไฟลุกลามไปทุกทิศทุกทาง คลื่นกระแทกทำให้เกิดคลื่นความร้อนที่แผดเผาและพัดลงมาจากท้องฟ้าในที่สุด แสงสีทองที่อยู่ตรงหน้าหลี่หยวนชิงเจริญรุ่งเรือง แยกเขาออกจากคลื่นความร้อนโดยตรง เขาหยิบแท่นสี่เหลี่ยมสีดำออกมาด้วยการพลิกมือ ทันใดนั้นเขาก็เรียกแพลตฟอร์มสี่เหลี่ยมออกมาและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นแพลตฟอร์มกว้างฟุต เขายืนอยู่ตรงกลางแท่นสี่เหลี่ยมราวกับพระเจ้า เปลวไฟที่ไม่มีที่สิ้นสุดพุ่งชนเข้ากับแท่นสี่เหลี่ยมด้านล่าง ทำให้เกิดการปะทะกันแบบเผชิญหน้ากัน บนแท่นสี่เหลี่ยมมีแสงสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนส่องประกาย หมอกหนาทึบค่อยๆลอยขึ้นและปกคลุมไปทั่วบริเวณจัตุรัส หลังจากนั้นควันทั้งหมดก็สลายไป แท่นบูชาบนท้องฟ้าหายไปอย่างไร้ร่องรอยลี่ยูอังกิ้งก็เช่นกันเมฆดำก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยเช่นกัน ป่าเบื้องล่างได้รับการอนุรักษ์ไว้ครบถ้วน ในการปะทะกันที่รุนแรงเมื่อครู่นี้ หลี่หยวนชิงได้ยืนพิงแท่นบูชาอย่างเข้มแข็งและทนต่อแรงสั่นสะเทือนจากการระเบิด หาก After Shock ทั้งหมดพังทลายลง ป่าที่เขาปลูกฝังมาอย่างอุตสาหะคงจะถูกทำลายไปแล้ว ตอนนี้ในที่สุดเขาก็ผ่านความทุกข์ยากจากสวรรค์แล้ว พลังงานในร่างกายของเขาค่อยๆคงที่และไม่ผันผวนอย่างรุนแรงอีกต่อไป หลี่หยวนชิงสัมผัสได้ถึงพลังที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาอย่างเงียบๆความแตกต่างระหว่าง Supreme Realm และ Array Realm นั้นเหมือนกับสวรรค์และโลก แม้ว่าความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาจะแข็งแกร่งเพียงพอ แต่มันก็อันตรายมากสำหรับเขาที่จะเปลี่ยน Array ให้เป็นถนน Blood Plank จริงๆ และใช้เป็นเทวรูปธรรม แต่ตอนนี้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขามีพลังมากจนเป็นรูปเป็นร่างโดยสมบูรณ์ แม้ว่าเขาจะจากไปและต่อสู้เพียงลำพัง มันก็คงไม่เป็นปัญหา แสงสีทองส่องประกายต่อหน้าหลี่หยุนชิง และบุคคลสีทองตัวเล็กๆก็ปรากฏตัวออกมาจากอากาศคนตัวเล็กดูเหมือนกับเขาทุกประการ และร่างกายของมันก็ขยายออกอย่างรวดเร็ว จอนะมีขนาดเท่ากับเขาทันที หากมีชั้นที่ปกคลุมอยู่ด้านนอกมันคงเป็นเรื่องยากมากที่จะบอกว่าอันไหนคือตัวหลักและอันไหนคือสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ การแสดงออกของหลี่หยุนชิงเปลี่ยนไป และเทวรูปธรรมะขนาดใหญ่มากก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเขา ฟาหยวนเซียงอยังคงมีสีหน้าใจดีเช่นนั้น หัวของเขาถูกควบคุมโดยหลี่หยวนชิงให้เล็กลงมาก แอละมันก็ไม่ดังเท่าตอนที่เขาออกมา อย่างไรก็ตามแม้ว่ามันจะหดตัวนับพันเท่าแต่ฟาหยวนเซียงอคนนี้ก็ยังคงเหมือนยักษ์ ตอนนี้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างมาก เขาไม่รู้ว่าภาพลักษณ์ขององค์การบังคับใช้กฎหมายจะก้าวหน้าไปมากเช่นกันหรือไม่ ถ้ามันสามารถใช้เพื่อทำให้ผู้คนหวาดกลัวได้ มันก็จะสูญเปล่า ขณะที่หลี่หยวนชิงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็ค่อยๆเปิดใช้งานภาพต้นฉบับจิตสำนึกของหลี่หยวนชิงและภาพต้นฉบับยืนอยู่ทั้งสองด้านของตัวหลัก หลี่หยวนชิงสัมผัสได้ถึงความผันผวนของพลังงานในภาพต้นฉบับอย่างระมัดระวัง ภาพต้นฉบับนี้ดูแตกต่างไปจากเมื่อก่อนมาก แม้ว่าเขาจะปรับตัวเข้ากับมันมาเป็นเวลานานแล้ว แต่ความแข็งแกร่งของภาพต้นฉบับก็ไม่สามารถเพิ่มได้ ราวกับว่าเขาสามารถใช้เป็นแจกันได้เท่านั้น อย่างไรก็ตามคราวนี้เมื่อหลี่หยวนชิงเปิดใช้งานอีกครั้ง เขาพบว่าพลังในภาพต้นฉบับมีความผันผวนอย่างเห็นได้ชัด หลี่หยุนชิงหยิบหอกยาวออกมาด้วยสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา ปลายหอกลุกเป็นไฟด้วยควันสีม่วงและไฟดินขณะที่เขาโจมตีฟาหยวนเซียงอ หอกยาวเข้ามาอย่างรวดเร็วแอละมันก็อยู่ตรงหน้าเขาทันที ฟาหยวนเซียงอค่อยๆยื่นมือออกมามันดูสงบมากแต่ก็จับหอกของลี่ยูอังกิ้งได้อย่างง่ายดาย เมื่อเห็นว่าหอกถูกขวางไว้หลี่หยวนชิงจึงหันมือของเขาหอกลุกเป็นไฟทันทีและห่อหุ้มภาพต้นฉบับทันที สักครู่ต่อมาเปลวไฟที่โหมกระหน่ำก็สงบลงหลี่หยวนชิงถอยหลังหนึ่งก้าวและมองไปที่ภาพต้นฉบับ ฟาหยวนเซียงอที่เพิ่งถูกไฟเผาตอนนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บและยืนอยู่ตรงนั้น หลี่หยวนชิงวิ่งไปที่ด้านข้างของฟาหยวนเซียงออย่างอยากรู้อยากเห็นและมองไปรอบๆเขาอดไม่ได้ที่จะแปลกใจ แม้ว่าไฟดินเผาควันสีม่วงของเขาจะอยู่ในรูปของเมล็ดไฟเท่านั้น แต่ระดับขององค์การปรับแต่งยังไม่เพียงพอ อย่างไรก็ตามภายใต้แรงผลักดันของความแข็งแกร่งอันทรงพลังของเขา พลังยังคงไม่ธรรมดามาก อย่างน้อยที่สุดผู้ฝึกฝนอาณาจักรสูงสุดธรรมดาจะไม่สามารถต้านทานเปลวไฟได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเมื่อไฟกระทบฟาหยวนเซียงอก็ไม่ทำให้เกิดระลอกคลื่นใดๆหลังจากที่เขาก้าวไปสู่อาณาจักรสูงสุด ความแข็งแกร่งของ FA หยวนเซียงก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน หลี่หยวนชิงงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย หากวันหนึ่งเขาบุกเข้าสู่อาณาจักรอัคคีศักดิ์สิทธิ์ภาพต้นกำเนิดจะเป็นอย่างไร ด้วยการโบกมือภาพต้นฉบับก็หายไปในอากาศ บนพื้นดินเนินเขาเล็กๆที่เกิดจากเขากินคนยังคงยืนอยู่ที่นั่น แม้ว่าหลี่หยวนชิงจะเพิ่มข้อจำกัดหลายชั้น แต่ก็ยังเห็นได้ชัดว่าร่างกายของพวกเขายังคงขยายตัวอยู่ ดูเหมือนว่าเรื่องขององค์การค้นหาปรมาจารย์ไมริแอดมัชรูมใกล้เข้ามาแล้ว อย่างไรก็ตามลี่ยูอังกิ้งมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องที่ต้องจัดการ เขาพลิกมือแล้วหยิบจานที่วางลานมอบให้ออกมา เขายังมีน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ในมืออีกมาก ตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดไม่ดีเลยที่จะขยายการฝึกฝนในนิกายในวงกว้างต่อไป เป็นการดีกว่าที่จะคิดถึงวิธีอื่นเพื่อความปลอดภัยในขณะนั้น เขาตัดสินใจที่จะดูสถานที่นี้ก่อน อย่างไรก็ตามเขายังคงต้องเตรียมวัตถุดิบให้เพียงพอก่อนจะข้ามไป สมุนไพรเพิ่งปลูกเมื่อไม่นานมานี้ ดังนั้นเขาจึงมีความเข้าใจที่ดีเกี่ยวกับกระบวนการปลูกสมุนไพรในโลกอมตะ สิ่งสำคัญคืออาเรที่ทำให้สุก ด้วยการสนับสนุนของอาเรความเร็วที่พืชดูดซับพลังทางจิตวิญญาณจะเร็วขึ้นมาก นอกจากนี้ยังสามารถลดระยะเวลาการปลูกลงได้มากและยังมีบทบาทที่ดีในการปกป้องสมุนไพรอีกด้วย เขาตัดสินใจไปเที่ยวเขาไผ่ทองอีกครั้ง บทที่ 766 การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด1หลี่หยุนชิงเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเขาและกลับมามีรูปร่างผอมเพรียวอีกครั้ง เขามาที่ตลาดมืดของภูเขาไผ่ทอง อย่างไรก็ตามหลังจากมาถึงที่นี่เขาก็ตระหนักว่าทุกอย่างเปลี่ยนไป ยอดเขาสูงตระหง่านเดิมถูกตัดครึ่งโดยไม่มีเหตุผล ใบมีดเอียงนั้นเรียบราวกับกระจก และดูน่ากลัว ต้นไผ่สีทองบนภูเขาก็หายไปเหลือเพียงซากปรักหักพัง สถานที่แห่งนี้ถูกทำลาย หลี่หยวนชิงไม่เคยคาดหวังว่าตลาดมืดจะถูกทำลายลงหลังจากที่ไม่ได้อยู่ที่นี่เป็นเวลานาน ยิ่งกว่านั้น ด้านล่างเงียบสงบมากและไม่มีผู้คนเข้าหรือออก หลังจากสังเกตอยู่ครู่หนึ่งลี่ยุนชิงก็ตัดสินใจเข้าไปหาเบาะแสใดๆ เขาค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางทางเข้าและพบร่างลับๆล่อๆอยู่ด้านนอกทางเข้า หลี่หยวนชิงปรากฏตัวข้างหลังบุคคลนั้นในพริบตา จับคอของเขาแล้วอุ้มเขาขึ้น ชายคนนั้นกลัวจนเกือบตายและร้องขอความเมตตาอย่างเมามันโดยหลับตา ท่านครับหนึ่งผิดกรุณายกโทษให้ฉัน หนึ่งเพิ่งผ่านไปและไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณขุ่นเคืองอย่างแน่นอน ฉันหวังว่าคุณจะมีน้ำใจ หลี่หยวนชิงดึงบุคคลนี้ที่อยู่ตรงหน้าเขา เมื่อมองดูคร่าวๆมันคือไตเติ้ลที่เขาเคยโต้ตอบด้วยมาก่อน อย่างไรก็ตามเมื่อเขามาที่นี่ครั้งแรกเจ้าตัวเล็กยังคงเย่อหยิ่งตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องน่าอายมาก หลี่หยุนชิงโยนวงแหวนสีเขียว3วงลงบนพื้นแล้วมองดูเขาอย่างเงียบๆ ไตเติ้ลคลานอยู่บนพื้นและไม่กล้าเงยหน้าขึ้น เธอยังคงก้มหน้าและยอมรับความผิดพลาดของเธอ ขอบคุณท่านผู้มีน้ำใจขอบคุณที่ไม่ฆ่าฉัน ลองดูว่าฉันเป็นใครก่อน ฉันไม่กล้าฉันไม่กล้า เจ้าไตเติ้ลไม่กล้าเงยหน้าขึ้นและปล่อยผมไว้กับพื้น กลัวว่าถ้าเธอเห็นหน้าหลี่หยวนชิง เธอก็จะหายไป หลี่หยวนชิงส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้แล้วพูดว่า เงยหน้าขึ้นหนึ่งยังมีเรื่องจะถามคุณ นกกางเขนภูเขาได้ยินเขาพูดเช่นนี้จึงหยุดเล็กน้อย หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเสียงนี้ก็ค่อนข้างคุ้นเคยรู้สึกเหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน เขาเงยหน้าขึ้นอย่างระมัดระวังและมองไปที่ครึ่งบนของร่างกายของลี่ยูอังกิ้ง ในที่สุดเขาก็เริ่มคุ้นเคยกับรูปร่างนี้แล้ว เขามองดูใบหน้าของหลี่หยวนชิงด้วยความประหลาดใจ และในที่สุดก็ถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอก พี่เจ้า ติดต่อมองหลี่หยวนชิงอย่างตื่นเต้น หลังจากสัมผัสได้ครู่หนึ่งจู่ๆสีหน้าตกใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ เธอรีบเปลี่ยนคำพูดและพูดว่า ท่านผู้อาวุโสเจ้าทำไมคุณถึงมาที่นี่ หลี่หยวนชิงไม่สนใจวิธีที่เขาพูดกับเขา และถามเขาโดยตรงว่า เกิดอะไรขึ้น หนึ่งไม่ได้มาหลายวันแล้วหนึ่งถูกเผาจนอยู่ในสภาพนี้ได้อย่างไร ใครที่ทำแบบนี้ ติดต่อค่อยๆลุกขึ้นยืนและมองดูหลี่หยวนชิงด้วยสีหน้าขมขื่น เจ้าผู้ยิ่งใหญ่มีบางอย่างที่คุณไม่รู้ นับตั้งแต่คุณมาที่นี่ธุรกิจตลาดมืดของเราเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆ หลี่หยวนชิงก็รู้เรื่องนี้เช่นกัน หลายคนจากประตูตะวันออกได้ส่งคนมาเฝ้าสถานที่แห่งนี้ เพื่อรอการปรากฏตัวของผลวิญญาณไฟของเขา แล้วเกิดอะไรขึ้น ไตเติ้ลส่ายหัวด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศก เป็นเพราะธุรกิจนี้เจริญรุ่งเรืองเกินไปจนนำไปสู่หายนะ คุณรู้เรื่อง DY5 Sect หรือไม่ ฉันเคยได้ยินเรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับพวกเขา ในตอนแรก DY5 Sect ยังคงทำสิ่งต่างๆตามปกติสไตล์ของพวกเขายังถือว่าชอบธรรม ไม่ว่าพวกเขาจะแลกเปลี่ยนอะไรก็ตาม พวกเขาก็จะทำตามปกติ เจ้าตัวเล็กถอนหายใจและส่ายหัว แต่ในท้ายที่สุดจู่ๆนิสัยของพวกเขาก็เปลี่ยนไปพวกเขาส่งกองทัพมาล้อมภูเขาไผ่ทองโดยตรง ดังนั้นทั้งหมดนี้ก็ทำโดยพวกเขา ถูกตะงอ พวกเขามีข้อได้เปรียบในด้านตัวเลข เราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาจริงๆ นอกจากนี้ยังมีผู้มีอำนาจในหมู่พวกเขาด้วย เขาฟันลงโดยตรงและแยกภูเขาไผ่ทองออกเป็นสองส่วน อีกส่วนหนึ่งบินออกไป30 ไมล์ แล้วผู้คนในตลาดมืดล่ะ ไตเติ้ลมองไปรอบๆด้วยความกลัวเธอมองไปรอบๆหลี่หยวนชิงราวกับว่าเธอกำลังยืนยันว่าไม่มีใครอยู่ข้างนอก ผู้มีอำนาจสูงสุดเจ้ามีบางอย่างที่คุณไม่รู้ผู้คนจากนิกาย DY5 มีพลังมากอย่างไรก็ตามบังเอิญว่าฉันออกไปข้างนอกในเวลานั้น ดังนั้นฉันจึงหลีกเลี่ยงภัยพิบัติได้ อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้โชคดีนักในตลาด รักดอว่า DY5 Sect ได้กำหนดเป้าหมายไปที่ตลาดมืดของ Golden Bamboo Mountain แล้ววันนั้นพวกเขาได้ส่งกองทัพมาล้อมสถานที่นั้น แม้แต่ลูกค้าที่มาค้าขายและผู้ดำเนินการตลาดมืดก็ถูกจับกุม ทั่วทั้งภูเขาไผ่ทองมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่ให้ความบันเทิงแก่แขกที่อยู่รอบนอกเท่านั้นที่มีโอกาสหลบหนีไทเมาถอนหายใจกับความโชคดีของเขาคราวนี้เขากลับมาเพื่อแอบเข้าไปในตลาดมืดเพื่อดูว่าเขาจะเจอของดีหรือไม่ นิกาย DY5 ถูกทำลายไปแล้วคุณพบข่าวเกี่ยวกับผู้สูญหายหรือไม่ เจ้าไตเติ้ลรู้ว่าเธอทำอะไรเขาได้ไม่มาก เธอส่ายหัวแล้วพูดว่า ฉันได้ยินมาว่าผู้คนจากนิกาย DY5 Sect ทั้งหมดถูกสังหารเมื่อพวกเขาล้อมรอบนิกายคลาวสกายแต่ไม่มีใครกลับมาเขาได้ยินมาว่าพวกเขาถูกขังอยู่ในคุกใต้ดินของ DY5 Sect บางทีพวกเขาอาจถูกฆ่าไปแล้ว หลี่หยุนชิงไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเดินทางมาที่นี่เพื่อซื้อวัสดุบางอย่างโดยเปล่าประโยชน์ เขาไม่รู้ว่าต้องทำอะไรตอนนี้ เป็นไปได้ไหมที่สุพรีเมซี่เจ้ามาที่นี่เพื่อแลกเปลี่ยน ถูกตะงอ ฉันต้องการวัสดุบางอย่างดังนั้นหนึ่งจึงมาที่นี่เพื่อดู บทที่ 767 การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด 2 น่าเสียดายจริงๆ ตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นและข่าวการกวาดล้างกองทัพทั้งหมดก็แพร่กระจายออกไปแล้ว ไม่มีใครกล้ามาที่ Golden Bamboo Mountain เพื่อทำข้อตกลงใดๆ แล้วคุณรู้ไหมว่ามีตลาดอื่นใกล้ๆที่คุณสามารถซื้อวัสดุได้บ้าง นั่นขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการวัสดุประเภทไหน เจ้าไตเติ้งยิ้มแล้วพูดว่า ถ้าเป็นวัสดุธรรมดาจริงๆ แล้วมีตลาดเล็กๆ หลายแห่งที่เราไปกันได้เพียงแต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์เท่าที่นี่ หลี่หยุนชิงหยิบรายชื่ออาเรในสาขาสมุนไพรออกมาแล้วแสดงให้ไตเติ้งดู เจี๊ยบมองดูและสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไป ท่านผู้อาวุโสวัสดุที่คุณต้องการนั้นซับซ้อนเกินไป และส่วนใหญ่เป็นสมบัติที่หายากมาก ฉันเกรงว่ามันจะยากมากที่จะพบพวกมันในตลาดเล็กๆเหล่านั้น แล้วคุณรู้ไหมว่าใครมีวิธีหาสมบัติเหล่านี้ เครื่องไตเติ้งนึกถึงคนคนหนึ่งทันทีแต่เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เธอจึงละเลยความคิดนั้นและพูดว่า อาจารย์หอวู่เอี้ยนมีความสัมพันธ์ที่หลากหลาย ถ้าเป็นเขาเขาคงมีวิธีแน่นอนน่าเสียดายที่ไม่มีใครรู้จักเลนล่างของปรมาจารย์ หากพวกเขาสามารถหาเขาเจอพวกเขาก็จะมีหนทางอย่างแน่นอน นี่เป็นเรื่องลำบากแม้ว่าลี่ยุนชิงจะมีวัสดุมากมายแต่สิ่งของที่ใช้ในโลกอมตะก็มีลักษณะเฉพาะของตัวเอง แม้ว่ามันจะเป็นเพียงรูปแบบอาเรธรรมดาสำหรับสนามยา แต่ก็ยังมีวัสดุมากมายที่หายาก ถ้าเขาไม่ผ่านตลาดใต้ดินเหล่านี้ เขาอาจจะต้องคิดหาวิธีที่จะได้มันมาจากนิกายใหญ่เหล่านั้น อย่างไรก็ตามการควบคุมของนิกายนั้นเข้มงวดมาก พวกเขามักจะบันทึกการทำธุรกรรมของวัสดุอย่างละเอียดซึ่งไม่สะดวกเช่นกัน คุณรู้ไหมว่าดันเจี้ยนของ DY Fire Gate อยู่ที่ไหน ฉันได้ยินมาว่ามันอยู่ใต้จุดสูงสุด แต่ฉันไม่รู้ว่าจริงหรือไม่ ติตอมองดูหลี่หยวนชิงอย่างระมัดระวังและเตือนเขา เจ้าซุนเจ๋อคุณวางแผนจะทำอะไรหนึ่งได้ยินมาว่าแม้ว่าความแข็งแกร่งของ DY Fire Sect มากกว่าครึ่งหนึ่งจะถูกกำจัดออกไป แต่ก็ยังมีหุ่นเชิดจำนวนมากที่เดินไปรอบๆนิกายหลายคนที่ต้องการเข้าไปคว้าโอกาสนี้ต้องทนทุกข์ทรมาน มีคนออกมาไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเป็นสิ่งเดียวกัน ลี่ยุนชิงค่อนข้างสนใจเรื่องนี้ในวันนั้นผู้ที่เรียกว่าผู้เฒ่าหอยูซานได้เรียกการอนุญาตหุ่นเชิดทั้งหมดแล้ววิ่งหนีไป เดิมทีเขาต้องการจับหุ่นหนึ่งหรือสองตัวเพื่อการวิจัย แต่เขาไม่มีโอกาสเช่นนั้น แต่วันนี้มีหุ่นเชิดสีขาวและหุ่นเชิดเดินไปมาจริงๆนี่ไม่ใช่โอกาสที่ดีที่สุดของเขาเหรอ เจ้าไตเติ้งคิดว่าหลี่หยวนชิงกลัวและปลอบใจเขา ท่านผู้อาวุโส จริงๆแล้วถ้าคุณไม่รีบมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีทางทุกนิกายใหญ่จะมีโอกาสหนึ่งหรือสองครั้งต่อปีในการทำธุรกรรมขนาดใหญ่กับโลกภายนอก ในเวลานั้นวัสดุหลายอย่างที่พบได้เฉพาะในนิกายเท่านั้นที่จะถูกนำออกไปเพื่อการค้า ฉันคิดว่าวัสดุที่พระท่านต้องการนั้นส่วนใหญ่มักใช้ในนิกายใหญ่ ฉันอาจจะลองดูได้เมื่อถึงเวลา ลี่ยูอังกิ้งได้ยินมาเล็กน้อยเกี่ยวกับการทำธุรกรรมระหว่างนิกายนี้ อย่างไรก็ตามความถี่ต่ำเกินไปเปิดเพียงปีละครั้งหรือสองครั้ง และครั้งต่อไปจะเปิดในอีกไม่กี่เดือนต่อมา เขาไม่สามารถรอได้นานขนาดนั้น ทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้คือมองหาอาจารย์หอวู่เอียน เพียงเพราะเขาไม่แน่ใจว่าคนของ DY Fire Sect ได้รับการขัดเกลาให้เป็นหุ่นเชิดหลังจากที่พวกเขาถูกจับไปแล้วหรือไม่ เราต้องรู้ว่าผู้คนใน DY Fire Sect นั้นบ้าคลั่งมากพวกเขาเปลี่ยนคนให้เป็นหุ่นเชิดและจับคนได้มากมาย พวกเขายังมีโอกาสรอดหรือไม่ คุณยินดีไปกับฉันไหม อะไร ติดต่อก้าวถอยหลังอย่างระมัดระวัง แม้ว่าตอนนี้เจ้าเทเยนจะเป็นผู้เชี่ยวชาญของซูพรีมเรียวอย่างแท้จริง แต่เขายังคงเป็นผู้เชี่ยวชาญของซูพรีมเรียวอย่างไรก็ตามเขายังคงอยู่ที่ขอบเขตอาเรเมื่อนานมาแล้ว เท่าที่เขารู้ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดระดับ 3 และ 4 หลายคนเข้ามาและไม่เคยออกมา ไม่ใช่เพียงผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดระดับแรกอย่างเขาที่ตามมาหาความตายหรอกเหรอ เราต้องรู้ว่าหุ่นเชิดที่ได้รับการขัดเกลาโดย DY Fire Sect อย่างน้อยก็อยู่ในระดับแรกของอาณาจักรสูงสุด หากพวกเขาเข้าไป พวกเขาคงกำลังตามมาหาความตาย เจ้าซุนเจ้รู้วิธีพูดตลกจริงๆ เราสองคนจะทำอะไรได้บ้างด้วยความแข็งแกร่งของเรา ไม่ต้องห่วงฉันจะปกป้องคุณเอง ใบหน้าของไตเติ้งกระตุกเธออยากจะบอกว่าหลี่หยวนชิงคงพบว่ามันยากที่จะปกป้องตัวเองแบบนี้ แต่เธอก็ยังคงสามารถปกป้องเขาได้ เขาพูดค่อนข้างเชื่องช้า Supremacy เจ้าฉันยังมีเรื่องที่ต้องจัดการอยู่ ดังนั้นฉันจะขอลาไปก่อนหาก Supremacy มีข่าวใดๆในอนาคตและต้องการพบฉันอีกครั้งเพียงมาที่นี่วันนี้เราจะแยกทางกันที่นี่ ขณะที่เขาพูดเขาอยากจะวิ่งหนีแต่หลี่หยวนชิงจะยอมให้เขาวิ่งหนีแบบนี้ได้อย่างไร เชือกที่เปลี่ยนจากเปลวไฟสีม่วงไล่ตามเขาไปและมัดหัวนมให้แน่น ตัวไตเติ้งถูกเชือกดึงลงมากลางอากาศและตกลงไปในป่าเบื้องล่าง มีเพียงหัวเท่านั้นที่ยื่นออกมาและบ่นไม่หยุดหย่อน ทำไมคุณถึงเรียกใช้มัน หลี่หยุนชิงเข้ามาข้างหน้าเขาแล้วก้มลง ไตเติ้งหยุดแซงทำเป็นแล้วมองหลี่หยวนชิงด้วยใบหน้าขมขื่น เจ้าซุนเจ๋อ ฉันรู้ว่าคุณแข็งแกร่งถ้ามีความสามารถก็ไปเองได้ทำไมคุณต้องลากฉันไปด้วย ฉันไม่สามารถไปสถานที่แบบนั้นได้ นั่นไม่ใช่การเกี้ยวพาราสีความตายเหรอ หนึ่งไม่ได้บอกว่าหนึ่งจะปกป้องคุณเหรอ ทำไมคุณไม่เชื่อใจฉัน ผู้มีอำนาจสูงสุดเจ้าขออภัยที่ฉันพูดตรงๆ แต่ผู้ฝึกฝนหลายคนที่เสียชีวิตในนิกาย DY Fire Sect อยู่ที่ระดับที่ 5 หรือ 6 ของอาณาจักรอำนาจสูงสุด ด้วยการฝึกฝนของคุณคุณสามารถป้องกันตัวเองได้ก่อน คุณจะบังคับฉันแบบนี้ได้ยังไง หลี่หยวนชิงพยักหน้าเบาๆแสดงความเห็นด้วยกับความกังวลของเขา คุณถูก เจ้าซุนเซ่เมื่อคุณคิดทบทวนแล้วมันจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะพูดคุยเกี่ยวกับมัน ลืมเรื่องนี้ไปเลยเมื่องานแสดงสินค้าของนิกายเริ่มต้นในอีกไม่กี่เดือน คุณจะมีวัสดุทั้งหมดที่คุณต้องการ หลี่หยุนชิงพูดกับเขาว่า ฉันไม่ได้บอกว่าหนึ่งคนอยากจะยอมแพ้ฉันแค่บอกว่าความกังวลของคุณสมเหตุสมผลหนึ่งเข้าใจได้แต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะไปหรือไม่ไปตอนนี้ เจ้าซุนเจ้คุณกำลังทำอะไรอยู่ ลี่ยุนชิงยกมือขึ้นและทั้งสองก็รีบเร่งไปในทิศทางของ DY Sect ภายนอกนิกาย DY ผู้ปลูกฝังจำนวนมากมารวมตัวกันพวกเขาระวังกันแต่ทุกคนก็มีเป้าหมายร่วมกัน พวกเขาต้องการส่วนแบ่งผลกำไรเมื่อนิกายใหญ่นี้ล่มสลาย ผู้ฝึกฝนอันธพาลเช่นพวกเขามักจะไม่มีโอกาสได้พายตกลงมาจากท้องฟ้า คราวนี้เขาต้องคว้าผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่ไว้อย่างมั่นคง เขาไม่สามารถปล่อยให้ผลประโยชน์ดังกล่าวสูญเปล่าได้ ในขณะนี้มีชายสองคนบินมาจากระยะไกล หนึ่งในนั้นอยู่ในอาณาจักรสูงสุด ในขณะที่อีกแห่งหนึ่งอยู่ในอาณาจักรอาเร พวกเขาพบจุดว่างและร่อนลง หัวนมยืนอยู่ข้างหลี่หยวนชิงเพื่อต่อต้าน เขายังคงต้องการหลบหนีแต่หลี่หยวนชิงได้จุดไฟไว้ในท้องของเขา ตราบใดที่เขายังมีความคิดที่จะหลบหนี เปลวไฟก็จะระเบิดทันทีและทำให้ร่างกายของเขาติดไฟ ตอนนี้เขากำลังจะตายถ้าเขาก้าวไปข้างหน้า และเขาจะต้องตายถ้าเขาก้าวไปข้างหน้า เขาเคยคิดว่าเขาจะปลอดภัยหลังจากได้พบกับคนรู้จัก แต่ตอนนี้เขาตระหนักได้ว่าคนรู้จักคนนี้เป็นคนที่อันตรายที่สุด ผู้มีอำนาจสูงสุดเจ้าไปก่อนเลยผู้คนที่รวมตัวกันอยู่ตอนนี้คือใคร แม้แต่พวกเขาก็ยังไม่กล้าเข้าไป เราสองคนมาทำอะไรที่นี่ คุณอยู่ที่นี่แล้วคุณอยากไปที่ไหน เจ้าซูนเจ้อย่าโกรธเลยฉันแค่พยายามจะแนะนำคุณด้วยความใจดี ข้างในมันอันตรายจริงๆมองที่พวกเขา ไม่มีใครเคลื่อนไหวเลยโกลเด้นรีทรีเวอร์ตรงนั้นคือบุคคลระดับ 5 ในอาณาจักรสูงสุด เขาเฝ้าอยู่ด้านข้างและไม่กล้าเคลื่อนไหว หลี่หยวนชิงสังเกตการเคลื่อนไหวภายในและตอบกลับอย่างไม่สอดคล้องกัน คุณคิดว่าฉันเป็นคนประเภทที่จะส่งตัวเองไปตายเหรอ ติดต่อมองหลี่หยวนชิงด้วยใบหน้าขมขื่นและพยักหน้าเงียบๆ เจ้าจุนเจ้อหนึ่งรู้สึกว่าบางครั้งการทำความเข้าใจความแข็งแกร่งของตัวเองให้ชัดเจนจะดีกว่า เครือข่ายขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาของหลี่หยวนชิง เครือข่ายนี้ครอบคลุมนิกายดีไวไฟทั้งหมด มีคนรอดชีวิตไม่มากนักแต่ก็ยังมีคนที่ต่อต้านอย่างดื้อรั้น นั่นคือโหนดขององค์การต่อสู้ผู้พิทักษ์ซึ่งยังคงถูกควบคุมโดยพวกเขา นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากในหมู่คนที่เข้าไป มูลค่าของเกมจบลงแล้ว ตอนที่ 768 อันตรายตามธรรมชาติของหุบเขาระแหงหนึ่ง ผู้ปลูกฝังที่พเนจรส่วนใหญ่ในพื้นที่ด้านนอกของนิกายดีไวไฟเซ็กมาจากกลุ่มปีศาจ เหตุผลก็คือสถานะของเผ่าพันธุ์อสูรในโลกอมตะนั้นโดยทั่วไปไม่สูงนัก และพวกเขาก็มักจะมีทรัพยากรไม่เพียงพอสำหรับทรัพยากรที่ได้มาโดยไม่มีเหตุผล พวกเขาต้องการมาแบ่งปันโดยธรรมชาติ แต่ละคนกำลังเดินต่อแต่ละคนเฝ้าสถานที่และครอบครองยอดเขา พวกเขาไม่มีเจตนาที่จะโจมตีราวกับว่าพวกเขาได้พูดคุยกันล่วงหน้าแล้ว หลี่หยวนชิงเป็นผู้นำเครื่องไตเติ้ลและวิ่งเป็นวงกลมขนาดใหญ่จากด้านหน้าไปด้านหลัง เดิมทีดีไวไฟเซ็กเป็นเพียงนิกายเล็กๆ แต่ด้วยวิธีการฝึกฝนคุณลักษณะไฟที่รุนแรงเช่นนี้ จึงแทบจะไม่สามารถยืนหยัดได้ อย่างไรก็ตามธรรมชาติของเส้นแร่วิญญาณของพวกเขาไม่ถือว่าแข็งแกร่ง พวกมันถือได้ว่าธรรมดามากเท่านั้น พื้นที่ที่มันครอบครองยังเล็กกว่าสำนัก WU หยวนมาก ภูมิประเทศด้านหน้านิกาย DY Phi Sect ค่อนข้างเข้มงวดมีภูเขาเล็กๆเพียง2ลูกที่สูงไม่ถึง 1,000 ฟุตที่แยกออกจากโลกภายนอก อย่างไรก็ตามมันเป็นเพราะภูมิประเทศที่นี่เรียบเกินไปจนทำให้การจัดขบวนด้านหน้าแน่นหนาเป็นพิเศษ หลี่หยวนชิงเพิ่งมองไปรอบๆและค้นพบว่าความหนาแน่นของรูปแบบอาเรในทิศทางด้านหน้านั้นสูงมาก หากเขาต้องการแยกตัวออกจากที่นี่ มันอาจจะออกแรงเกินไป นี่เป็นสาเหตุที่ผู้ฝึกฝนอันธพาลจำนวนมากถอยกลับไปและรออย่างเงียบๆ ความแข็งแกร่งของแนวหน้านั้นสูงพอจริงๆ เมื่อรวมกับหุ่นเชิดที่ทรงพลังเหล่านั้น มันเป็นเรื่องปกติสำหรับพวกเขาที่จะสามารถป้องกันได้จนถึงตอนนี้ ก่อนที่หลี่หยุนชิงจะมาถึงเขายังคงสงสัยว่าเหตุใดผู้คนในนิกายเทวอัคคีจึงยังสามารถปกป้องผู้คนจำนวนมากที่อยู่ภายนอกที่จ้องมองพวกเขาอย่างโลภ มาถึงตรงนี้ก็จะโล่งๆหน่อย อย่างไรก็ตามเขายังพบเบาะแสบางอย่างหลังจากมองไปรอบๆ เห็นได้ชัดว่าการก่อตัวของอาเรที่ด้านหน้าของ DY Phi Sect มีร่องรอยขององค์การเสริมกำลังในระยะต่อมา เห็นได้ชัดว่ามีรูปแบบสองชั้นซ้อนทับกันและมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดผลกระทบเช่นนี้ หลี่หยวนชิงติดตามแนวเสริมความแข็งแกร่งด้านบน และพบจุดอ่อนที่อยู่ด้านหลัง ด้านหลังนิกาย DY Phi Sect มีพื้นที่ที่จมอยู่ มียอดเขาขนาดใหญ่ที่มีความสูงถึง 10,000 ฟุตยืนอยู่ตรงนั้น สถานการณ์บนยอดเขานี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก นอกจากนี้ยังมีปีศาจที่ทรงพลังมากมายที่ฝึกฝนอยู่ที่นี่ เส้นครึ่งวงกลมที่เชิงภูเขายังเป็นเขตแดนของนิกาย DY Phi Sect มีปีศาจที่ทรงพลังมากมายบนยอดเขานี้ อาจกล่าวได้ว่าเป็นอุปสรรคทางธรรมชาติ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีหุบเขากว้างมากระหว่างยอดเขาและนิกาย DY Phi ทั้งสองคนอยู่ทั้งสองฟากของหุบเขา หันหน้าเข้าหากันข้ามแม่น้ำ ภูมิประเทศนี้เป็นสถานการณ์โดยรวมของ DY Phi Sect หากคนนอกเห็นสิ่งกีดขวางตามธรรมชาติที่นี่ มันคงไม่สามารถผ่านไปได้ หากพวกเขาสามารถฆ่าพวกเขาผ่านสถานที่แห่งนี้ได้ ก็จะมีเค้กแสนอร่อยอยู่ข้างในมากมาย ปีศาจที่ฝึกฝนบนภูเขานี้คงไม่สามารถถอดกลั้นมานานแล้วและอยากจะรีบเข้าไป อย่างไรก็ตามหลังจากผ่านไปหลายปีพวกเขาก็ยังคงสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้ นั่นหมายความว่าหุบเขาแห่งนี้ยากที่จะข้ามอย่างแน่นอน เป็นเพราะหลายคนมีความคิดเช่นนี้ เมื่อหลี่หยุนชิงเดินไปทางด้านหลัง เขาก็ตระหนักว่ามีคนไม่มากที่คอยเฝ้าบริเวณนี้ เราต้องรู้ว่าจะมีทีมเล็กๆคอยเฝ้าพื้นที่ด้านนอกอย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขามาถึงที่นี่พวกเขาทั้งหมดก็เงียบลงทุกคนหลีกเลี่ยงอุปสรรคทางธรรมชาตินี้โดยปริยาย หลี่หยวนชิงเงยหน้าขึ้นและมองดูยอดเขาสูงตระหง่านที่สูง 10,000 ฟุตเขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจกับความมหัศจรรย์ของภูมิประเทศของโลกอมตะ ท่านผู้อาวุโส คุณไม่คุ้นเคยกับสถานการณ์ที่นี่เหรอ เจ้าตัวเล็กมองหลี่หยวนชิงด้วยใบหน้าที่ขมขื่น จากนั้นมองไปยังยอดเขาด้วยความกลัว ภูเขาลูกนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่โหดเหี้ยม คุณไม่ได้มองหาปัญหาโดยการมาที่นี่เหรอ หากพวกเขาโกรธและโจมตีเราในภายหลัง เราจะหนีไม่พ้น เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อสร้างปัญหาให้พวกเขา ปฏิบัติตามฉัน หลังจากที่หลี่หยวนชิงพูดจบเขาก็นำไตเมามาโดยตรงและรีบไปที่แกนกลางของยอดเขา นับตั้งแต่ติดต่อมาที่นี่เธอก็หวาดกลัวมาก เขามักจะระวังตัวอยู่รอบตัวเขากลัวว่าร่างที่ทรงพลังจะกระโดดออกไปหรือแตะขอบเขตของผู้อื่น ถ้าเขาถูกจับได้คาหนังคาเขาอย่างน้อยเขาก็จะสูญเสียชั้นผิวหนังไปหนึ่งชั้น หลี่หยวนชิงเป็นลูกวัวแรกเกิดที่ไม่กลัวเสือจริงๆเขาพุ่งไปข้างหน้าและข้ามไหล่เขาจากความสูง1,000 ฟุตในอากาศไปยังหุบเขาระหว่างทั้งสองฝ่าย ความกล้าหาญแบบนี้ทำให้ไทเมากลัวจริงๆโชคดีที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอไม่รู้ว่ามันเป็นโชคหรืออย่างอื่น แต่เธอไม่ได้ยั่วใครเลย ในขณะนี้นอกเหนือจากป่าทึบที่อยู่ด้านหลังพวกเขาแล้ว ยังมีลำน้ำครึ่งวงกลมที่ทอดยาว300 ไมล์ รอยแตกที่ยาวและแคบนี้กว้างกว่าร้อยและมีลมหนาวพัดมาจากด้านล่างอยู่เสมอ ลมกระโชกแรงอย่างต่อเนื่องและในบางครั้งลมแรงก็พัดเข้ามาส่งผลให้ผู้คนไม่ทันระวัง ลมพัดแรงและไม่พัดออกไปหัวนมไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าและกล้าซ่อนอยู่ข้างหลังหลี่หยวนชิงเท่านั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าสถานที่แห่งนี้ไม่อาจผ่านไปได้ คุณต้องรู้ว่าทั้งสองฝ่ายสามารถอยู่อย่างสงบสุขมาหลายปีได้เพราะอุปสรรคทางธรรมชาตินี้ เจ้าตัวเล็กดึงเสื้อผ้าของลี่ยูอังกิ้งอย่างขมขื่นต้องการเกลี้ยกล่อมให้เขาออกไป ถ้าเราสองคนผ่านมาที่นี่เราจะต้องตายอย่างแน่นอน กลับกันเถอะ ตอนที่ 769 อันตรายทางธรรมชาติของหุบเขาระแหงสองหลี่หยวนชิงไม่สนใจเขาแต่เขากลับหลับตาและค่อยๆสัมผัสได้ถึงสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเขา หลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาก็ลืมตาขึ้นมาสถานที่แห่งนี้เหมือนกับที่เขารู้สึกได้ก่อนหน้านี้จริงๆ นี่คือการเปิดรูปแบบอาเรของคู่ต่อสู้ ไม่มีใครรู้ว่าผู้คนในนิกายดีวายไฟเซ็กได้ครอบครองชุดป้องกันที่ทรงพลังซึ่งแบ่งนิกายทั้งหมดออกเป็น7ส่วน โดยแต่ละส่วนต้องอาศัยซึ่งกันและกัน หากพื้นที่ใดถูกโจมตีหรือรุกรานโดยศัตรู พลังจากที่อื่นจะไหลเข้ามาและสร้างเอฟเฟกต์การป้องกันบางอย่าง ข้อดีของรูปแบบนี้คือสามารถสร้างเอฟเฟกต์การป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดโดยใช้พลังงานน้อยที่สุด มันก็เป็นวิธีที่ฉลาดมากเช่นกัน โดยทั่วไปแล้วมีเพียงคนที่มีความสามารถบางอย่างเท่านั้นที่สามารถออกแบบอาเรที่สวยงามเช่นนี้ได้ อย่างไรก็ตามหากรูปแบบอาเรของพวกเขากระจายออกไปอย่างสมบูรณ์ หลี่หยวนชิงอาจจะต้องล่าถอยเล็กน้อยจริงๆ แต่ตอนนี้พวกเขาไม่มีเวลามากพอที่จะกระจายออกไป กลับทิ้งช่องว่างขนาดใหญ่ไว้ ทางเข้าหลักด้านหน้าพวกเขาได้รับการตกแต่งอย่างเป็นธรรมชาติ อย่างไรก็ตามสองชิ้นที่อยู่ด้านหลังก้นของเขามีรูพลังงานที่ชัดเจนมาก พวกเขาอาจใช้ความพยายามอย่างมากในการตั้งค่ารูปแบบอาเรนี้อย่างเร่งรีบ มันจะดูหรูหราถ้าพวกเขาต้องการทำมันให้สำเร็จ หลี่หยวนชิงพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ อุปสรรคเดียวที่เขามีตอนนี้คือหุบเขาที่อยู่ตรงหน้าเขา แม้ว่ากำแพงธรรมชาตินี้จะดูน่ากลัวเล็กน้อย แต่ในความเห็นของลี่ยูอังกิ้งก็เป็นไปไม่ได้ที่จะข้าม สถานที่แห่งนี้น่าดึงดูดใจมากสำหรับหลี่หยวนชิงการรวบรวมวัสดุจำนวนมากของดีวายไฟเซ็กพ่ายแพ้ภายนอกมันกระทันหันมากจนพวกเขาไม่มีเวลาเคลื่อนไหวอย่างแน่นอน ในทางกลับกันเขาต้องหาอาจารย์หอวู่เอี้ยนเพื่อช่วยเขาค้นหาวัสดุเหล่านี้ มิฉะนั้นคงเป็นเรื่องยากที่จะรวบรวมพวกมันทั้งหมดในช่วงเวลาสั้นๆ ด้วยเงื่อนไขทั้งสองนี้แรงจูงใจของลี่ยูอังกิ้งก็เพียงพอแล้ว ทันใดนั้นหลี่หยวนชิงก็เปิดแขนของเขา และปีกคู่หนึ่งก็ยื่นออกมาจากหลังของเขา มันค่อยๆเติบโตจนยาวกว่า100 ฟุตก่อนที่จะหยุดลงอย่างช้าๆ หลี่หยวนชิงกระพือปีกและมีลมกระโชกแรงพัดมาจากไหนไม่รู้ แทบจะพัดเครื่องไตเติ้ลออกไป ท่านผู้มีเกียรติ เจ้าไตเติ้ลพยายามทำให้ตัวเองมั่นคงกับพื้นและตะโกน หลี่หยวนชิงกล่าวว่า ท่านผู้อาวุโสท่านไปเองได้ฉันยังมีเรื่องที่ต้องจัดการอยู่ ดังนั้นฉันจะขอลาไปก่อนลา ขณะที่เจ้าไตยักษ์กำลังจะหลบหนี ทันใดนั้นหลี่หยวนชิงก็หันกลับมาและจ้องมองเขาอย่างเย็นชา ทำให้เขากลัวจนเกือบตาย ไตเติ้ลบ่นในใจเธอไม่รู้จบเธอนึกภาพไม่ออกกว่าเธอได้พบกับฮาเดสเช่นนี้ได้อย่างไร เขายังมีควันสีม่วงของหลี่หยวนชิงอยู่ในท้องของเขา หากเขาพยายามหลบหนีเขาอาจจะตายสนิท ท่านผู้มีเกียรติ ฉันทำผิดอะไร คุณต้องทรมานฉันแบบนี้ลมดาวที่นี่แรงมากหากพวกเขาโยนความผิดใส่ฉันหนึ่งคนจะไม่สามารถทิ้งกระดูกของฉันไว้ข้างหลังได้ โปรดไว้ชีวิตฉันด้วย ไม่เป็นไรฉันมาที่นี่เพื่อปกป้องคุณคุณกังวลเรื่องอะไร แน่นอนว่าฉันกังวลพายุในหุบเขาแห่งนี้รุนแรงมากจนแม้แต่ร่างที่แข็งแกร่งก็ไม่สามารถผ่านไปได้ พูดตรงๆเราสองคนมีเพียงความเข้มแข็งที่จะช่วยชีวิตเราเท่านั้น ถ้าเราผ่านการทดสอบนี้อย่างเข้มแข็ง เราจะตายหรือไม่ ลี่ยูอังกิ้งเพิกเฉยต่อคำพูดที่น่าหดหู่ของเขา และคว้าเขาโดยตรงด้วยการเคลื่อนไหวแบ็คแฮนด์ ลี่ยูอังกิ้งไม่มีทางเลือกนอกจากต้องปฏิบัติต่อไทเมาเหมือนเด็กเขาทำได้เพียงสวดภาวนาในใจว่าคราวนี้เขาจะโชคดีและไม่ต้องพบกับลมแห่งดวงดาว หลี่หยุนชิงเป็นลูกวัวแรกเกิดที่ไม่กลัวเสือจริงๆ ไม่มีใครที่เคยได้ยินเกี่ยวกับสถานที่อันตรายนี้กล้าเข้ามาแบบนี้ อย่างไรก็ตามเขาไม่กลัวเลยเขาเรียกปีกคู่หนึ่งออกมาโดยตรงแล้วบินไปราวกับว่าเขากำลังจะพุ่งเข้ามา ในหุบเขาทันใดนั้นลมสีดำก็หมุนนวลและลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก ในขณะนี้หลี่หยวนชิงเพิ่งบินไปครึ่งทางเมื่อลมดำพัดเข้าหาเขาโดยไม่มีคำอธิบายใดๆ พายุที่รุนแรงดูเหมือนจะมีความคิดของตัวเอง มันรวมตัวกันที่จุดเดียวและกลายเป็นจุดแหลมคมที่แทงตรงไปยังหลี่หยวนชิง และมุ่งมั่นที่จะทำให้เขาล้มลง เมื่อเห็นเช่นนี้หลี่หยวนชิงก็โบกมือของเขาและเทวรูปธรรมะสีทองก็ปรากฏขึ้นใต้เขาอย่างอธิบายไม่ได้ ฟาหยวนเซียงอยื่นมือออกและกดลงไปที่ก้นหุบเขาอย่างแรง ลมสีดำปะทะเข้ากับมือใหญ่ของฟาหยวนเซียงอโดยตรง และเสียงเสียดสีที่เสียดสีหูยังคงสร้างความหายนะในหูของผู้คน หลี่หยวนชิงใช้โอกาสนี้เหยียบศีรษะของฟาหยวนเซียงอร่างกายของเขากลายเป็นดาบที่คมกริบ และเขาก็รีบวิ่งไปทันที ลมแห่งดวงดาวอื่นๆก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจับหลี่หยวนชิง อย่างไรก็ตามราวกับว่าฟาหยวนเซียงอไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆเลยมือนี้ต้านทานแรงกดดันด้านล่าง และมืออีกข้างก็เหยียดไปข้างหน้า ปกป้องเส้นทางของลี่ยูอังกิ้งโดยตรง หลี่หยุนชิงปรากฏตัวที่อีกด้านหนึ่งในพริบตาไม่กี่ครั้ง ภาพต้นฉบับที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขานั้นเหมือนกับสะพานที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ ชานมองไปที่ FA หยวนเซี่ยงด้วยปากที่อ้าปากค้างเขาไม่เคยคิดเลยว่าหลี่หยวนชิงจะมีวิธีการแบบอัตโนมัติ เขาไม่รู้ว่ารูปแบบมาจากไหนเขาไม่สามารถสัมผัสถึงความแข็งแกร่งของสิ่งนี้ได้เลย แค่มองก็ทำให้หัวใจของเขาสั่นสะท้าน เขาไม่เคยคิดเลยว่าลี่ยูอังกิ้งซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดในระดับแรกจะมีความแข็งแกร่งเช่นนี้ การเคลื่อนไหวของเขาราบรื่นมากและไม่ลังเลเลย ที่สำคัญมีผู้ช่วยแบบนี้ด้วยพระเจ้าองค์นั้นอยู่ที่ไหน ทำไมเขาไม่เห็นมัน เขารีบมองไปทางซ้ายและขวาแต่เขาไม่เห็นใครบนท้องฟ้าเลย หลังจากที่หลี่หยวนชิงเข้ามาเขาก็เรียกภาพต้นฉบับกลับมาทันที ทันทีที่พระธรรมเทวรูปองค์ใหญ่หายไป ลมเบื้องล่างก็สงบลงอย่างสมบูรณ์ โดยไม่มีคำอธิบายใดๆมันก็ส่งเสียงคำรามอันทรงพลังและกวาดขึ้นไป ต่อหน้าพวกเขาทั้งสองลมสีดำกลายเป็นราชาปีศาจที่วุ่นวาย ร่างสีดำสนิทของมันโบกขวานสีดำขนาดใหญ่และส่งเสียงคำรามอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะคำรามมากแค่ไหนขวานของเขาก็ไปถึงขอบภูเขาเท่านั้น หากเขาต้องการออกไปเขาจะถูกลมพัดปลิวไปโดยไม่ทิ้งอะไรไว้ข้างหลัง ราชามารดำผู้นี้ทรงพลังมากจนทำให้ไตเติ้งหวาดกลัวไม่น้อย โชคดีที่การโจมตีที่ดูเหมือนทำลายล้างนั้นไม่ได้โจมตีทั้งสองคนในท้ายที่สุด ซึ่งทำให้เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขามองไปที่หลี่หยวนชิงด้วยความเคารพ เมื่อสักครู่นี้เขาคิดว่าหลี่หยวนชิงเป็นเพียงผู้ชายธรรมดาธรรมดา แต่ตอนนี้ภาพลักษณ์ของหลี่หยวนชิงในใจของเขาเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง นี่เป็นเพียงการดำรงอยู่เหมือนพระเจ้า เหตุใดบุคคลผู้ยิ่งใหญ่เช่นนี้จึงต่ำต้อยเช่นนี้ มันน่าสงสัยจริงๆ ผู้ยิ่งใหญ่เจ้า จู่ๆขาของไตเติ้งก็ล้มลงและเธอก็คุกเข่าลงต่อหน้าหลี่หยวนชิง คุณกำลังทำอะไร ผู้มีอำนาจสูงสุดโปรดสงบสติอารมณ์หนึ่งสับสนอยู่ครู่หนึ่งหนึ่งไม่คิดว่าอำนาจสูงสุดจะมีพลังอันทรงพลังเช่นนี้ ถ้ามีคนพูดก่อนหน้านี้ฉันคงไม่กลัวขนาดนี้ ฉันบอกแล้วว่าอย่าตื่นตระหนกคุณจะตำหนิฉันที่แกล้งทำแบบนั้นได้อย่างไร คำพูดของหลี่หยุนชิงไม่ได้มีเจตนาที่จะกล่าวโทษเขาจริงๆ ซึ่งทำให้เจ้าตัวเล็กหวาดกลัวไม่น้อย เจ้าไตเติ้งรีบอธิบายเถิด พระผู้มีพระภาคโปรดสงบสติอารมณ์หนึ่งเป็นคนตาบอดไม่เห็นอานุภาพอันทรงพลังของพระผู้มีพระภาค ฉันสายตาสั้น เพียงพอ หลี่หยุนชิงโบกมือและขัดจังหวะคำพูดที่สุภาพทั้งหมดของเขา ตัดเรายังมีสิ่งที่ต้องทำในภายหลัง ติดตามอย่างใกล้ชิดในภายหลังอย่าสูญเสียมันไปหากคุณทำผิดขั้นตอนคุณจะถูกส่งต่อไปยังการสาปแช่งชั่วนิรันดร์เข้าใจไหม ท่านผู้เจริญอย่าวิตกกังวลน้องสาวตัวน้อยจะติดตามผู้อาวุโสท่านหนึ่งอย่างใกล้ชิดอย่างแน่นอนและจะไม่ขยับแม้แต่ครึ่งก้าว ลี่ยุนชิงเหลือบมองเขาแล้วพูดว่าคุณควรจะเป็น หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็กระพริบตาและเข้าไปในพุ่มไม้หนาทึบในป่าทึบข้างหน้า ท่านผู้เคารพระวัง มีอาเรมากมายที่นี่หากใครไม่ระวังพวกเขาอาจจะก้าวเข้าสู่กับดัก ไตเติ้งยังเตือนเขาจากด้านหลังแล้วรีบตามไป